สวัสดีค่ะ ชื่อเนยนะคะ อันนี้เรากำลังเรียนอยู่ปริญญาโทคณะ User Experience Design ที่มหาลัย Birmingham City University ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำ One Day Vlog แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศของมหาลัย แล้วก็พาไปเดินเล่นในเมือง
เราเรียน User Experience เกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์เว็บ แล้วก็แอปพลิเคชัน เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบประสบการณ์ของผู้ใช้งาน โดยจะไม่ได้โฟกัสถึงแค่ความสวยงามเพียงอย่างเดียว แล้วก็ยังมองไปถึงตัว target user โฟกัสถึงกลุ่มอ่า disability universal design โดยในมหาลัยเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่สอนเก่งๆ มีความเชี่ยวชาญอย่าง เอช ซี ไอ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขา accessibility บอกเลยว่าวิชานี้เป็นวิชาโปรดเรามากนับว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยที่เราจะได้เรียนกับคนเก่งๆ เพื่อต่อยอดในสายงานในอนาคตค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบมหาลัยที่เราพาไปกัน ส่วน Facility รอบๆ ก็จะมี Library มี Working Space แล้วก็มีร้านกาแฟอร่อยร้านโปรดเราเองค่ะ ซื้อได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่ง ปอนด์กว่าๆ นอกจากนี้นะคะ เดินไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นโซนของ City Center ซึ่งสามารถช้อปปิ้งซื้อของหรือว่าใครที่อินงานอาร์ตเหมือนเราเนี่ยก็สามารถเดินไป museum หรือว่า Gallery Library ได้ง่ายๆเลย
ส่วนใครนะคะที่สนใจที่จะมาเรียนที่ประเทศอังกฤษสามารถติดต่อที่พี่ๆของ StudyIn ได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถให้คำแนะนำเราได้ฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ